วิ่งมาบีกัน Channel บีกัน Channel เพื่อนๆ อย่าลืม กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ สวัสดีครับคุณอยู่กับช่องบีกัน Channel นะครับ วันนี้เรามาพร้อมกับเสื้อตัวใหม่ เอ้ยไม่ใช่ scooter นะครับผม
scooter คันใหม่ครับ วันนี้
คันแรก
วันนี้ จะมารีวิว scooter ไฟฟ้า รุ่นยอดฮิตเลยนะบิกันรุ่นเนี้ย
อ๋อ
คืออาจจะด้วยรูปทรง สีสัน แล้วมันขนาดเป็นยังไง ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะลูกเนาะ ไหนไหนให้เพื่อนๆดูหน่อยมันมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง
มันก็มี
อันนี้ยังไง
นี่ ไฟเลี้ยว
เป็นไฟเลี้ยว
นี่มันอยู่ตรงนี้
นี่นะคะ ไฟเลี้ยวมีเสียงมีไฟสองข้างเลย นี่ คือเลือกสีนี้มาเนี่ย คือแม่ว่ามันสวยนะ แล้วก็มีแตร เสียงแตรดังชัดเจน มีตะกร้าใส่ของให้
ไอ้กุญแจด้วย
อ๋อ บิดกุญแจแล้วก็จะไปได้เลยใช่ไหมมีเบรกเรียบร้อย แล้วหน้าจอตรงนี้
โอ้มีขาตั้งด้วย
อ๋อแล้วตรงนี้หน้าจอก็จะเป็นการโชว์แบตเตอรี่
อ๋อแม่ไม่มีขาตั้งมีการเอาขาตั้งออก
นะคะ โชว์แบตเตอรี่ว่า 100% เราชาร์จ คือรุ่นนี้มันจะชาร์จอยู่ประมาณกี่ชั่วโมงนะพี่กัน
5 ถึง 6 ชั่วโมง
5-6 ชั่วโมง ก็คือมันก็ขี่ไปได้เลยอ่ะ 5-6 ชั่วโมงก็คืออาจจะเล่นได้นานแหละเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองไป ขี่กัน ไป
3, 2, 1.
เราไปลองแบบว่าอันนี้ทางเรียบใช่ไหมเดี๋ยวเราไปลองทางแบบว่าฮาริโหดแบบว่ามันจะไหวไหม ไป
ทางตรงก่อนแล้วค่อยไปทางตรงนู้น
และอันนี้นะเป็นทางที่แบบโอ้โห
แต่ว่ามันตรง
คือทางแย่ไงอันนี้แบบขี่ทางปูนนี่คือแบบว่าแล่นฉิวเลยใช่ไหมไป ลองดู
เสร็จแล้วเราก็ไปทางโค้งต่อ
อ่ะไปเลย
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright,
คือมันก็รับไหวนะเนี่ย
เป็นไงครับ
สมบุกสมบันก็รับไหวพอสมควรนะ
ผมวิ่งเร็วไหมครับเนี่ยวิ่งแบบพี่ตูน
ดูทางดิ โอ้ย
มันเจ็บใจนะ วิ่งแบบพี่ตูน วิ่งมาพี่ตูน
โอ้ดูหลุมแต่ละหลุม
วิ่งมาปีกัน Channel โอ้ยกระตุก ไปข้างหน้าเลยครับดูทาง ดูทางด้วย แม่ ดู มัวแต่มอง ดูหลุมนี่ครับท่านผู้ชม หลุมนี่ ลงหลุม ต่อไปทางโค้ง จับดีๆนะ โค้งแล้ว โอ้ตรงนี้
อ่ะเป็นไงครับปีการหลังจากที่ไปลองสกูตเตอร์ ไฟฟ้ามาแล้วชอบไหมครับ
ชอบค่ะชอบค่ะสนุกดี
เยี่ยมเลยใช่ไหมครับคือลองขี่ทั้งทางเรียบทางขรุขระถือว่าใช้ได้เลย
ใช่ครับ
บิดหนีหมาได้สบาย สบายเลย เอาละครับไปก่อนละครับไป
บ๊ายบายไปเล่นต่อ
บ๊ายบาย ดูหมาสิหมาก็อยากจะไปด้วย ไปฟูขึ้นไปเลย
เห็นไหม นั่งเลย ไม่ได้ใช่ไหมไปแล้ว